คู่หูอัปเกรดปี 2024 ที่คุ้มค่ามาก ๆ เลยนะครับสำหรับสาย AMD วันนี้มานำเสนอกันกับการ์ดจอ RX 7600 XT จาก Gigabyte ในรุ่น Gaming OC และ CPU ครับ Ryzen 7 9700X ตัวล่าสุดครับ ถามว่าทำไมถึงมองว่าคู่นี้คุ้มล่ะครับ เพราะแน่นอน AMD ขึ้นชื่อในเรื่องของซื้อวันนี้แรงวันหน้า และซื้อวันนี้อัปเกรดต่อยอดได้ในอนาคตนะครับ และยินดีด้วยสำหรับเพื่อนๆที่ใช้ AM5 อยู่ ใครที่ใช้ CPU ที่เป็น AM5 กันอยู่ ถ้าอยากจะอัปเกรดเนาะจากพวก Ryzen 5 ตัวเก่าๆ อัปเกรดมาเป็น 9000 Series อัปเดต BIOS ครับ และใส่ CPU ตัวนี้เข้าไปได้เลยแทนที่ยกตัวอย่างเนาะใช้ Ryzen 5 7600 ธรรมดาอยู่เนี่ย ผมอยากจะได้ Ryzen 7 ครับ อยากจะได้พลังของการใช้งานของ CPU ที่แรงขึ้น เอาไปตัดต่อวิดีโอ เอาไปสตรีมมิ่ง เอาไปเล่นเกมพร้อม stream ทำคอนเทนต์ต่างๆ คุณอัปเกรดตัวนี้ผมว่าจบเลยนะครับ ได้ core เพิ่ม ได้ความแรงเพิ่มเล่นเกมพร้อม stream ลื่นขึ้นสุดๆ กันไปเลยนะครับ โดยจุดเด่นของเจ้า CPU ครับ Ryzen 7 9700X ตัวนี้เนี่ยก็จะได้ความแรงจากจำนวน core ที่เป็น 8 core 16 thread นะครับ มี Boost Clock สูงสุดอยู่ที่ 5.5 GHz นะครับ ที่สำคัญคือใส่ Socket AM5 ได้ตามปกติเลย ใช้เมนบอร์ดรุ่นเก่า ยกตัวอย่างเช่น A620 B650 หรือ X670 ก็ได้เช่นกันเมนบอร์ดรุ่นที่มีขายในท้องตลาดเอามาอัปเกรดกันได้ ตัวนี้ถือว่าราคาดีด้วย แล้วก็ความแรงต้องเรียกว่าเอาอยู่ทุกรูปแบบการใช้งานนะครับ ตัดต่อนี่ระดับ Full HD 4K ก็ยังไหว เล่นเกมพร้อม stream 2 ช่องก็ได้ แต่สิ่งหนึ่งที่จะขาดไปไม่ได้เลยถ้าพูดถึงเกมหรือการทำงานที่เกี่ยวกับกราฟิกนะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งตัวที่อยากจะแนะนำกันในวันนี้เป็น RX 7600 XT ซึ่งการ์ดจอตัวนี้เป็นการ์ดจอจาก Gigabyte ในรุ่น Gaming OC จุดเด่นของเจ้าการ์ดจอตัวนี้นะครับ คือความแรงของมันเพียงพอที่จะเล่นเกมในรูปแบบ 2K ได้อย่างสบายๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นอย่าง Black Myth Wukong หรือเกมอย่าง Cyberpunk ปรับ 2K ก็ได้ครับ เพราะฟังก์ชันของการ์ดจอเนี่ยเขามาพร้อมกับเทคโนโลยีเยอะมากนะ อย่างตัวพลังดิบของเขาเองด้วยชิป RX 7600 XT และ RAM 16 GB ที่เป็น GDDR6 นะครับ ความแรงนี่เกมทุกเกมปรับได้หมดที่สำคัญมีตัวช่วยชั้นดีนะครับ อย่างตัว FSR Fidelity Super FX Resolution นะฮะ ซึ่งเราสามารถใช้ฟังก์ชันนี้เพิ่ม frame rate ภายในเกมได้ ยกตัวอย่าง Wukong อย่างเงี้ย ถ้าเกิดเราอยากเล่นแบบ 2K ปรับ Cinematic เราเปิด FSR ช่วยเขาจะเพิ่มในเรื่องของ frame rate ให้ แล้วก็ภาพเนี่ยยังสวยเหมือนเดิมในส่วนตรงกลางนะครับ พวกขอบขอบอาจจะมีเบลอบ้างเล็กๆน้อยๆแต่ผมมองว่าช่วยเราได้เยอะมากในการเล่นเกม เพราะปกติเราโฟกัสที่กลางจอกันอยู่แล้วเนาะ รวมถึงมีฟังก์ชันอย่าง AFMF มีตัวซอฟต์แวร์ Adrenalin มากันด้วย ดังนั้นเราสามารถปรับจูนสิ่งที่เราต้องการได้ เช่นเอาไปเล่นเกม เอาไปทำงาน เอาไป stream ได้ผ่านตัวซอฟต์แวร์เดียว และ driver ก็พัฒนามาได้ค่อนข้างไกลแล้วที่สำคัญราคาจับต้องง่าย อย่าง CPU เนี่ยราคา 13,000 14,000 เท่านั้นเองนะครับ ส่วนการ์ดจอก็ราคาประมาณ 12,000 13,000เฮ้ย ราคาการ์ดจอถูกขนาดนี้แล้ว แล้วเป็นตัวใหม่ด้วย ที่สำคัญที่สุดเลยตัวการ์ดจอเองก็มีการออกแบบได้ค่อนข้างดีนะครับ พัดลม 3 ตัวเป็นพัดลมในรูปแบบ WindForce จากทาง Gigabyte มีช่องระบายความร้อนข้างหลังชื่อว่า Screen Cooling มีไฟ RGB นะครับที่เป็นตัว RGB Fusion และพอร์ตเชื่อมต่อก็มากันครบถ้วนเลย ต้องบอกว่าน่าสนใจมากๆแต่อันนี้แค่น้ำจิ้มน้ำจิ้ม เดี๋ยวเราไปดูการทดสอบเกมกันดีกว่าว่า ถ้าอัปเกรดคู่นี้มาแล้วเนี่ยจะเป็นอย่างไรนะครับ จะแรงแค่ไหนเดี๋ยวตามไปดูกันเลย
มาเลยมาเลย Wukong 2K SR 75 เปิด FSR ปรับภาพเป็น Very High นะครับ ในความละเอียด 2K 2560 x 1440 พิกเซล จะได้ภาพสวยงามอลังการแค่ไหน เดี๋ยวเรามาดูกัน โอ้โห เนียนจัดเลยตัวภาพนะครับ ภาพมีความสีที่มันเขาเรียกว่าไปทางโทน warm เนาะทำให้บรรยากาศป่านี่มันดูแบบ ดูเป็นป่ามากขึ้นนะครับ สวยดีเลยตอนฉากบวก เดี๋ยวมาดูว่าเป็นอย่างไร นี่คือตัวการ์ดจอกินทรัพยากรไป 97%ส่วน CPU อยู่ประมาณ 20%นะครับ เล่นได้พริ้วๆไร้ปัญหาสำหรับตัว frame rate อยู่ช่วงประมาณ 60 บวกลบนะครับ ความร้อนการ์ดจอคือ เฮ้ย เย็นจริงอะไรจริงนะครับ โดยตัวการ์ดจอกินไฟอยู่ที่ประมาณ 200 วัตต์นะครับ ตัวการ์ดจอเนาะโห frame rate ทำได้ดีเลยเล่นได้พลิ้วมากๆนะครับ ต้องบอกว่าใครที่อยากจะเอาไปใช้กับการเล่นเกม Wukong นี่สบายมาก แล้วก็เผื่อ process ของการสตรีมมิ่งไปได้อีกเยอะเลย เพราะ CPU นั้นกินไปแค่ประมาณ 20%ผมมองว่าใช้สตรีมมิ่ง1ช่อง 2 ช่องแบบ Full HD ได้แบบไร้ปัญหาเลยแหละเผื่อหลายๆคนอยากจะเป็น creator กันสบายมากนะครับ ส่วนอีกการปรับตั้งค่าหนึ่งก็จะเป็น 2560 คูณ 1440 พิกเซลเช่นกัน แต่รอบนี้จะปรับ SR 100 เปิดฟังก์ชัน FSR เพิ่ม frame rate และตัวกราฟิก preset จะเป็น High นะครับ รอบนี้ก็จะเน้นไปทางตัว Super Resolution นะครับ Upscale น้อยหน่อย จะได้ภาพที่คมเข้มคมชัดมากยิ่งขึ้นนะครับ ก็แล้วแต่คนชอบนะครับว่าอยากจะปรับแบบไหนอย่างไร แต่โดยส่วนตัวผม SR สัก 70-75 กำลังดี แล้วปรับเอาสัก very high หรือ high ก็ได้นะ ถ้าเป็น high แบบนี้ frame rate ถ้าปรับ SR สัก 70-75 ก็จะได้ frame rate สูงขึ้น อันนี้เผื่อคนอยากจะได้พลังของการ์ดจอเต็มที่ก็จัดมาได้เช่นกันนะครับ อยู่ในการเล่นช่วง 60 FPS เหมือนเช่นเดิมเลย ก็เป็นตัวอย่างการเล่นเกมที่เล่นได้อย่างพลิ้วสบายๆ ความร้อนการ์ดจอแบบ 3 พัดลมนี่ทำได้โคตรดีจริงๆนะ อยู่ในช่วง 40-50 องศาไม่เกินนี้ ซึ่งห้องที่ผมใช้ก็จะเป็นห้องแอร์ เปิดแอร์ประมาณ 26 องศานะครับ ก็พิสูจน์ให้เห็นกันว่า 7600 XT นี่แรงไม่หยอกเลย เล่นเกมอย่าง Black Myth Wukong ได้สบายๆหายห่วง แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นขึ้นอยู่กับฝีมือด้วย รวมถึงตัว CPU ก็ต้องดีด้วยนะ อย่างตัว Ryzen 7 9000 Series ตัวนี้เลยล่ะ
ต้องบอกว่าความแรงในการเล่นเกมสบายหายห่วงอยู่แล้วนะครับ เล่นเกม 2K กันได้หมดเลย ความเย็นของการ์ดจอนี่เอ้ยเอาเรื่องนะ เย็นดี 3 พัดลมเท่านั้นเอง ส่วน CPU เองชุดน้ำ 2 ตอนเอาอยู่สบายๆ เล่นเกมพร้อม stream ได้ ไร้กังวล ไร้ปัญหา ถามว่าเอ้ย ADBIG แล้ว ADBIG บอกว่าเอาไปอัปเกรดเครื่องเก่าเนี่ย เครื่องเก่าควรเป็นอะไรดี ถ้าอัปเกรดให้คุ้มค่าเครื่องเก่านะครับ แนะนำอย่างนี้ละกัน ถ้ามีใช้เมนบอร์ด A620 อยู่แล้ว คุณสามารถซื้อ CPU ตัวนี้มาใส่ได้เลยเพียงแค่อัพ BIOS การ์ดจอคุณสามารถเสียบใช้ได้เลยนะครับ กินไฟอยู่ประมาณ 600-650 วัตต์ ผมว่าเป็นมาตรฐานของ power supply อยู่แล้ว เสียบปุ๊บได้พลังที่แรงขึ้นเลย แต่ถ้าคุณใช้ตัวเมนบอร์ดที่เก่ากว่าตัวที่ ADBIG พูดถึงไป อาจจะเป็น B550 อาจจะเป็น B450 ซึ่งเป็น AM4 นะ เขาจะใส่ CPU ตัวนี้ไม่ได้นะครับ คุณก็ต้องโละตัวเก่า เปลี่ยนเมนบอร์ด เปลี่ยน CPU และใส่แรมเป็น DDR5 นะครับ ถึงจะมาอัปเกรดได้ แต่ก็ต้องบอกว่าเพิ่มเงินไม่ได้เยอะมาก แล้วผมมองว่าคุ้มค่ากับระยะยาวนะครับ เพราะเมนบอร์ด AM5 จะอยู่ต่อไปอีกยาวๆนะครับ เรียกว่า AMD เป็นฝั่งที่ซื้อครั้งเดียวคุ้มเลย ไม่ว่าจะในเรื่องของการอัปเดตซอฟต์แวร์ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการอัปเดตฮาร์ดแวร์เพื่อในอนาคต AMD เขามองด้านความยั่งยืนความคุ้มค่าเป็นหลักเลย วันนี้ก็ฝากไว้เป็นแนวทางและกันสำหรับคนที่อยากจะอัปเกรดเครื่องใหม่นะครับ แต่ไม่อยากจะทุ่มเงินซื้อทั้งเครื่อง ผมว่า 2 ตัวนี้เป็นทางเลือกเป็น choice ที่ดีมาก ๆ เลยนะครับ อย่างตัวนี้ก็จะเป็นเครื่องที่ผมเตรียมมาไว้ให้ดูเป็น ITX ในสเปคจัดให้นั่นเองเป็นตัวอย่างนะ คอมจิ๋วพลังแรงแบบนี้เลยครับ Ryzen 7 9700X และการ์ดจอ RX 7600 XT แรงจริงฟีเจอร์แน่นซื้อวันนี้ แรงวันนี้ด้วย แรงวันหน้าด้วย และอัปเกรดต่อยอดไปในอนาคตได้อีกด้วย วันนี้ขอตัวลาไปก่อน ขอบคุณ AMD ที่เอื้อเฟื้อตัว CPU และขอบคุณ GIGABYTE ที่ส่ง system แรงๆ แบบนี้มาได้ลองกัน รวมถึงการ์ดจอกันด้วย 7600 XT แรงจริง ๆ สวัสดี